สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ การเลือกชิ้นส่วนบนจอก่อนที่เราจะลงมือเขียนกันละกัน เพราะว่าในระหว่างที่เราทำงานมันคงมี โอกาสที่เราจะต้องเลือกชิ้นส่วน ลบทิ้ง แก้ไขเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ก็เป็น 2 เรื่องด้วยกัน คือเรื่องของ Selection และเรื่องของการ ซ่อนของที่ อาจจะเกะกะ บนกระบวนการทำงานของเรานะครับ เราเรียกว่า hide ชิ้นส่วนนะครับ ก็เป็น 2 เรื่องนะครับ <coughs> เริ่มต้นเลยก็คือเราอาจจะเปิดไฟล์ตัวอย่างที่เขาให้มาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้มีคอนเทนต์บนจอเล่นกันนะครับ ถ้าเราสังเกตดูง่ายๆตรงนี้ ผมอยากให้ดู อันนี้นะครับ ก็วิธีก็คือให้เราสังเกตดูนี้ผมจะเลื่อนมาที่มุมนี้แล้วจะซูมเข้าไปให้ดูนิดนึง ในหน้าจอเราเนี่ยนะครับ ที่มุมซ้ายล่างเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นstatus bar นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะแสดงข้อมูลเหมือนโต้ตอบกับเราว่ามันต้องการให้เรา ทำอะไรอย่างไรนะครับ ก็สื่อสารกับผู้ใช้ แต่นี้ถ้าเราลองง่ายๆลองเลื่อนเมาส์ไป บนชิ้นส่วนต่างๆ สังเกตดูนะครับ เวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเหนือชิ้นส่วนใดๆก็ตามนะครับ มันก็จะ แสดง ไฮไลท์ของชิ้นส่วนด้วยสีน้ำเงินนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็จะมี tooltip เล็กๆ บอกว่าที่เราไฮไลท์อยู่นี้เป็นอะไร ส่วนที่น่าสนใจคือระหว่างที่เราเลื่อนเมาส์มาที่มุมที่โมเดลเนี่ยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนจอ โปรแกรมจะแสดง ชื่อของ Object นั้นแบบเดียวกับ tooltips เนี่ยนะครับ แต่แสดงไว้ที่มุมนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมเลื่อนมา ตรง wall นี่จะสังเกตเห็นว่าเขาก็บอกว่าเป็น wall <coughs> นะครับ ถ้าเราคลิกลงไปนะครับ มันก็จะไปปรากฏข้อมูล เช่นกรณีผมคลิกที่ wall ข้อมูลของ wall ก็จะไปขึ้นอยู่ตรง property ให้เราเปิดโอกาสให้เราแก้ไข หรือแม้กระทั่งถ้าเราอยากจะลบทิ้งเราก็แค่กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ โอเค ทีนี้ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเวลาที่เราคลิกเลือก แต่นี่ถ้าเราต้องการเลือกหลายชิ้นนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกหลายชิ้นบนจอเนี่ย เราคงสามารถที่จะผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับ สมมติว่าผมต้องการเลือกผนังนี้แล้วผมไปเลือกผนังนี้กัน วิธีการคือถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปไฮไลท์อีกตัวแล้วเราคลิกเฉยๆ มันจะยกเลิกตัวที่เราเลือกตอนแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกเพิ่มให้เรากด Ctrl ค้างไว้ ในขณะที่เรากด Ctrl ค้างไว้สังเกตดูที่ cursor เราจะเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรากด สมมติว่าเรากด Ctrl ค้างไว้ แล้วเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ชิ้นส่วนอื่น มันจะเป็นการเลือก ชิ้นส่วนเพิ่มนะครับอันนี้ก็กด Ctrl นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วเราต้องการยกเลิก คราวนี้เรากด Shift แทน นะครับ Shift ตัวนี้ก็คือจะสังเกตดูจะมีเครื่องหมายผมจะลองซูมให้ดูนิดนึงเวลากด Shift นะครับจะมีเครื่องหมายลบนะครับ หมายความว่าถ้าเรากด Shift แล้วไปคลิก Object ใดๆที่เราเคยเลือกไปแล้ว มันก็จะยกเลิกการเลือกนะครับ Control เพิ่มนะครับ Shift เอาออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูอีกปุ่มหนึ่ง ก็คือถ้าเราใช้ทั้ง 2 อันคู่กันคือ Control Shift นะครับ ถ้าเรากด Control Shift ค้างไว้สังเกตดูผมจะซูมเข้าไปนิดหนึ่ง ถ้าเรากด Control Shift ค้างไว้ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกลบ หมายความว่าอะไรที่เราเลือกไปแล้วนะครับ อะไรที่เราเลือกไปก็จะเลือกเข้าไป ถ้ายังไม่ได้เลือกก็เลือก แต่ถ้าอะไรที่เลือกไปแล้วกดอีกทีก็จะยกเลิกการเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือน toggle นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี Control เพื่อเพิ่ม Shift เพื่อเอาออก แล้วก็ Control Shift เพื่อจะเป็น toggle แล้วสลับระหว่างเลือกหรือไม่เลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราใช้เลือกชิ้นส่วนหลายชิ้น นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่เราจะใช้เลือกนะครับ เป็นชิ้นๆนอกจากนั้นเนี่ยเราจะมี <coughs> ในกรณีที่เราเลือกชิ้นส่วนนะครับ ถ้าสังเกตดูตอนนี้เป็นผนังนะครับ ถ้าเรา กดเลื่อนไปบนผนังตรงนี้สังเกตดูนะครับ แล้วผมกดแท็บที่คีย์บอร์ด สังเกตดูนะครับ ผมจะซูมนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพ ตรงมุมนี้นะ โอเค ลองสังเกตดูตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนมาที่ผนังตัวนี้ แล้วผมกดแท็บผมจะถอยซูมไปนิดนึง โอเค ผมเลือกมาตรงผนังตรงนี้ มันจะแสดงว่าในขณะนี้เรากำลังไฮไลท์อยู่ที่ wall basic wall นะครับ ถ้าผมกดแท็บ สังเกตดูนะครับ มันจะเลือกผนังที่ต่อเนื่องกันอยู่นะครับ มันจะเรียกว่า chain นะครับ chain เพราะอะไรก็ตามที่มันเป็นเส้นซึ่งต่อเนื่อง เราเลื่อนเมาส์ไปนะฮะถ้าเป็นหลายชิ้นนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปดูตัวนี้ว่ามีความต่อเนื่องอะไรหรือเปล่า ถ้าคลิกแท็บอยู่นะครับ มันจะเลือกส่วนที่เชื่อมกัน เราเรียกว่า chain off อะไรก็ว่าไป แล้วแต่ว่ามันเจออะไรนะครับ แล้วพอเราคลิกมันก็จะเป็นการเลือก 2 อัน อะไรทำนองนี้นะครับ หรือกี่อันก็แล้วแต่ที่มันเชื่อมกันอยู่นะครับ ถ้าตราบใดก็ตามที่เส้นมันเชื่อมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีซีรีส์ของผนังซึ่งต่อเนื่อง เราจะลองบางทีถ้าผนังมันเปลี่ยนชนิดมันก็จะไม่ต่อนะครับ ผมจะลองดูง่ายๆอย่างนี้ ผมกดแท็บ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะไฮไลท์เยอะหน่อย ก็เพราะว่า เราเขียนผนังต่อเนื่องกันไป แล้วมันเป็นผนังชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นพอเรากดแท็บเราก็เลือกทั้งชุดของ ข้อมูลที่ต่อเชื่อมกันอยู่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเลือกแบบ chain selection นะครับ นอกจากนั้นในขณะที่เรากำลังเขียนโมเดลจริง ๆ แล้วเนี่ยโมเดลมันจะค่อนข้างที่จะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเขียนเพราะเราเขียนเป็น3มิติ ซึ่งซ้อนทับกันอยู่นะครับ บางครั้งเนี่ยเราสังเกตดูว่าถ้าเราเลื่อนมาในส่วนที่มันค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยนะครับ แล้วอันนี้อาจจะตัวอย่างจะไม่ค่อยชัด ผมจะลองดูแถวๆนี้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ ถ้าผมเลื่อนเมาส์มานะครับ มันอาจจะไฮไลท์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วถ้ามันมีของอะไรอย่างเช่น ผมอยากจะได้เสาต้นนี้นะครับ เราก็กด tab เห็นไหมฮะ tab ไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นไหมฮะว่า tab ในขณะที่เรา tab ไปเรื่อยๆเนี่ยมันพยายามจะ cycle ไปใน ข้อมูลที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ เราก็สามารถจะใช้ tab ไป จนกระทั่งตรง status bar เนี่ยมันแสดงข้อมูลตามที่เราอยากได้จริงๆ แล้วค่อยคลิกลงไปเพื่อเป็นการเลือกอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นผมอยากได้เสา ผมก็ tab ไปจนเจอเสานะครับ tab ไปเจอเสาปุ๊บ นะครับ ผมก็คลิกก็เป็นการเลือกเสาต้นนั้นนะครับ อันนี้ก็ ในกรณีที่มันซ้อนทับ ซึ่งเกิดขึ้นแน่นอนในขณะที่เราเขียนโมเดลซ้อนกัน ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้จริงๆ มันมีพื้นซ้อนอยู่ข้างล่าง มีพื้นนะครับ อาคารนี้มันมีพื้นอยู่ เพราะถ้าผมอยากได้ตัวพื้น เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมเลื่อนมาแถวๆนี้ ผมไม่มีทางที่จะคลิกให้ได้พื้น เพราะพื้นมันซ้อนอยู่ข้างใน นี่คำถามคือทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราสามารถจะเลือกไปในบริเวณนั้นแล้วกด tab ไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันไฮไลท์กรอบรอบโมเดลเราเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าเราคลิกไปก็คือเราเลือกพื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือของคำสั่ง tab นะครับ โทษทีครับมาปุ่ม tab นะครับ โอเค อันนั้นคือการเลือกแบบ selection พื้นฐานก่อน ทีนี้บางครั้งเราต้องการเลือกของเป็นปริมาณมากๆนะครับที่อยู่บนจอเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือนระบบ 2D CAD นะครับ ซึ่งมันมีการเลือกเป็นการตีกรอบ นะครับ ใน Revit เนี่ยจะเหมือนกับใน 2D CAD หลาย ๆ ตัวใน AutoCAD หรือในอะไรก็แล้วแต่ ก็คือถ้าเราคลิกลากจากซ้ายมาขวา มันก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า Window Mode ก็เลือกของทุกอย่างที่อยู่ภายในกรอบทั้งชิ้น ผมจะลองทำให้ดู อย่างเช่นผมคลิกจาก ซ้ายมาขวา สังเกตดูที่มันไฮไลท์นะครับ มันจะไฮไลท์เฉพาะ ของที่ชิ้นส่วน นั้นๆ อยู่ภายในกรอบทั้งชิ้น อันนี้เราเรียกว่า Window Mode นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค เราลากจากขวามาซ้าย สังเกตดูนะครับ ขวามาซ้ายเนี่ยเราก็เรียกว่า crossing mode ก็คือเลือกทุกอย่างที่พาดผ่านมาในกรอบมาอาจจะอยู่บางส่วนอะไรก็เลือกหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ เราใช้ในการเลือกชิ้นส่วนเป็นปริมาณมากๆ ระหว่างที่เราใช้ Windows หรือ crossing mode เนี่ย เราก็ยังคงสามารถจะใช้ control ช่วยได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมเลือก Windows ตรงนี้มารอบหนึ่ง จะเห็นว่าไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ถัดมาผมอยากจะเลือกเพิ่มละแถวๆนี้ผมกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกลากเหมือนกันนะครับ พอเราคลิกเสร็จจะเห็นว่าตอนนี้มันเลือกชิ้นนี้ด้วย เลือกชิ้นนี้ด้วย ก็คือเลือกเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ไม่ว่า Windows หรือ Crossing หรือ Select เนี่ย โดยเมาส์คลิกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะใช้ Control ใช้ Shift ใช้ Control Shift เข้ามาร่วมด้วยในการเลือกของเป็นปริมาณมากๆครับ ถัดไปคือเรื่องของการกรองชิ้นส่วน แน่นอนว่าเราอยากจะได้ของเร็วๆเลยก็จะเลือกเป็น Windows หรือ Crossing ปัญหาก็คือบางทีเราต้องการของเพียง บางชนิดเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมติในกรณีนี้ในโมเดลนี้นะครับ ผมอยากได้ เสาซึ่งมันซ้อนกันอยู่หลายอันนะครับ วิธีการก็คือถ้าผมไปนั่งไล่คลิกเสาทีละตัวมันคงเป็นเรื่องลำบาก ไอ้ที่นี้เราก็จะตีกรอบทั้งจอเลยนะครับ ตีกรอบทั้งจอ แน่นอนมันเลือกมาเยอะแยะไปหมดนะครับ ในระบบของ Revit จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือตัวที่เราเรียกว่า Filter นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อย ในตอนบนของจอเนี่ยมันจะมีปุ่ม หรือมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Filter นะครับ เราคลิกที่ Filter ใน Filter เนี่ยมันจะแสดงข้อมูลของ category ทั้งหมดที่เราเลือกอยู่ในสีน้ำเงินที่ว่านี่นะครับ ก็เราสามารถจะ เลือกบางอย่างได้ เช่น กรณีผมอยากจะเลือกเสา แต่จริงๆ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีของเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ผมต้องการแค่เสา วิธีง่ายสุดเราก็คลิกตรงปุ่ม Check None พอ Check None เสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราสนใจคือตอนนี้ผมสนใจ structural column เท่านั้นเองก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็โอเค สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ในหน้าจอผมเนี่ยมันจะเลือกเฉพาะเสา นะครับ อันนี้ก็เป็นเราเรียกว่า filter selection เราจะเลือกประตูกับหน้าต่างนะครับ ยกตัวอย่างคล้ายๆกัน ผมจะลองทำดูใหม่ ผมเลือกหมดนี่ แต่ผมต้องการแค่ประตูกับหน้าต่างนะครับ เราก็เลือก filter นะครับ เหมือนเดิม check none เพราะผมต้องการแค่บางอย่าง ผมต้องการประตู แล้วผมต้องการ หน้าต่าง แล้วก็โอเค สังเกตดูนะครับ มันก็จะไฮไลท์สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเฉพาะประตูกับหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็เป็น Filter ซึ่งช่วยเราได้เยอะในการที่เราเลือกของคราวละมาก ๆ แล้วต้องการเพียง บางส่วนนะครับ ถัดไป เราอาจจะต้องการเลือกของอย่างเดียวกันนะครับ เร็วๆนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้ ผมอยากจะเลือกประตู D1 นะครับ ในกรณีตัวอย่าง ผมอยากได้ประตู D1 ซึ่ง ประตู D1 เนี่ยมันจะมีสังเกตดูนะฮะในตัวอย่างมันมีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้าผมต้องการประตู D1 อย่างรวดเร็ว สมมติว่ามันมีเยอะกว่านี้แต่ผมทำให้ดูง่ายๆ เราตีกรอบล้อมรอบอ๋อโทษที เราก็จะใช้วิธีการอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า selection filter ลองสังเกตดูนะครับ เราคลิกที่นี่นะครับ เราเลือกที่ประตู แล้วเราคลิกขวานะครับ มันจะมีรายการอันหนึ่งที่เขาเขียนว่า Select all instance นะครับ อย่างที่ผมบอกพวกเราไปแล้วว่าของทุกอย่างที่อยู่บนจอทำงานเนี่ยเราเรียกว่า family instance นะครับ ทีนี้ select all instance เลือกอะไรได้บ้าง ก็มี invisible view นะครับ ก็คือหมายความว่าอะไรที่อยู่บนหน้าจอ view เนี่ยมันเลือกหมดนะครับ เลือกชิ้นส่วนประเภทเดียวกันอันนี้เลือกหมด อีกกรณีคือ entire project หมายความว่าสมมติผมใช้ D1 อันนี้ในชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 เข้าไปมันก็จะเลือกในชั้นอื่นๆด้วยทั้งหมด อันนี้ก็เหมาะสำหรับการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ชนิดของข้อมูลเปลี่ยนประตูจากแบบนึงไปอีกแบบนึงอะไรทำนองนี้นะครับ ผมจะลองเลือก invisible view ให้ดู จะสังเกตดูนะครับ มันจะไฮไลท์ประตูนี้กับไฮไลท์ประตูตัวนี้ให้นะครับ หมายความว่าตอนนี้เราเลือกแล้วเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงชนิดของประตูได้เลยนะครับ ผมอาจจะเลือกเสาเพลินเสาทั้งหมดในนี้มันเป็นเสาชนิดเดียวกันนะฮะอันนี้อาจจะลองดูนะครับ คลิกขวา select all instance in visible view นะครับผมจะเลือกเสาทุกเพลินในโปรเจกต์นี้ผมใช้เสาชนิดเดียวกัน ผมจะลองทำให้ดูนิดหนึ่ง ผมจะเปลี่ยนเสาต้นนี้เป็นเสาที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ เรามีเสาขนาด 60 เซนตอนหนึ่งเป็น 30 ผมจะเลือกเหมือนเดิม คลิกขวานะครับ select all instance in visible view สังเกตดูนะฮะ มันจะเลือกเสา 30 เซนเหมือนกันทั้งหมด ยกเว้นเสา 60 มันไม่เลือก อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะเลือกชิ้นส่วนเร็วๆบนจอนะครับ โอเค เรื่องถัดไปนะครับ ในขณะที่เรากำลังทำงาน เนื่องจากมันเป็น 3D model นะครับ เวลาเราทำไปมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโมเดลที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ย มันจะเริ่มทำให้เราทำงานยากนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ เราจะใช้ในที่นี้เราก็เรียกว่าเราสามารถจะซ่อนชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการ นะครับ ในขณะนั้นมันอาจจะช่วยในเรื่องของ 2 เรื่องด้วยกัน 1 ก็คือซ่อนของที่มันเกะกะในกระบวนการทำงานตอนนั้นออกไปนะครับกับอีกกรณีหนึ่งคือเราอาจจะใช้ในการ ควบคุมการแสดงผล เราจะเห็นอะไรไม่เห็นอะไร จะว่าไปแล้วคล้ายๆกับกรณีของเราเปิดปิด layer ในระบบ 2D CAD นะครับ แต่คราวนี้มันเป็นที่ level ของ category ใน Revit เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ การซ่อนชิ้นส่วน ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เราจะลองดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะวิธีการนะครับ เราอาจจะเลือกชิ้นส่วนตัวเดียวหรือหลายตัวก็ได้ ผมจะลองเลือกง่ายๆก่อน ผมจะเลือกแค่ตัวเดียวนี่แหละ นะครับ สมมติผมเลือกชิ้นนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกขวานะครับ มันก็จะมีรายการที่เขียนว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอเราคลิกขวาเสร็จมันจะมีรายการที่เขียนว่า Hide in View นะครับ ใน Hide in View เนี่ย เราเลือกอะไรได้บ้างหนึ่งคือ Hide Element ถ้าผมเลือกประตูเลือกผนังอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือก element มันเติม s นะครับ หมายความว่าอะไรก็ตามที่เรา select ถ้าเราเลือกตอนนั้นมันก็จะซ่อนไปจากจอภาพนะครับ ผมจะลองให้ดูพอเป็นไอเดีย ผมจะเลือกประตู แล้วก็เลือก ผนังอันนี้นะครับ Control คลิก ตอนนี้ผมเลือก 2 ชิ้นนะครับ แล้วผมคลิกขวา แล้วก็เลือก Hide in View นะครับ ทีนี้มันจะมีว่า Element ถ้าเราเลือก Element ก็คือซ่อนเฉพาะ Element นี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราเลือก Category นะครับ ถ้าเราเลือก Category ก็หมายความว่ามันจะซ่อน Category ของประตู และ Category ของ Wall ในกรณีตัวอย่าง ผมจะลองเลือก Element ก่อน จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลตรงนี้มันหายไปนะครับ ยังยืนยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ผม undo ไปก่อน นะครับ ถัดไปผมจะเลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่คราวนี้ ผมคลิกขวา เลือก Hide in View แล้วคราวนี้เลือก Category ลองสังเกตดูนะครับ ผมเลือกผนังกับประตู เพราะฉะนั้นเมื่อเรา Hide Category หมายความว่า Category ของประตูกับผนังอันนี้จะถูกซ่อนไปจากจอนะครับ ลองเลือกดูนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวใน Category เดียวกัน มันก็จะถูกซ่อนไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะ ซ่อน ข้อมูล นะครับ สมมติเราอยากได้ วิวนี้ซึ่งไม่ต้องแสดงประตูหน้าต่าง ยกตัวอย่างนะครับ ผมคลิกอันนี้ ผมคลิกเลือกหน้าต่างสักบาน แล้วผมคลิกขวา แล้วก็บอกว่า hide in view category จะสังเกตดูว่าไฟล์นี้ก็จะซ่อนตัวประตูหน้าต่างออกไปนะครับ ซึ่งอาจจะใช้สำหรับวิวซึ่งเราแสดงผลอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะควบคุมการแสดงผลนะครับ ทีนี้หลังจากเรา hide ไปแล้วลองสังเกตดูนะครับ สมมติผมเลือกอันนี้ เลือกประตูแล้วกัน แล้วผมจะ hide category ของประตูนะครับ hide category หมายความว่าประตูนี้หายไปจาก display อันนี้นะครับ โอเค ประตูหายไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเอาประตูนั้นกลับมาล่ะนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องยกเลิกการซ่อนนะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไง ในขณะที่นี้ให้เราดูที่ status bar ข้างล่างนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูปหลอดไฟ นะครับ reveal hidden element นะครับ ถ้าเราคลิกลงไปเนี่ยจะสังเกตดูบนจอนะครับ อะไรที่มันซ่อนอยู่เนี่ย มันจะแสดงด้วยเส้นสีแดง นะครับด้วยสีแดงนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เรา hide ประตูไว้ใช่ไหมฮะ category ของประตู มันอาจจะมี object อื่นๆ ที่เราอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องตอนนี้นะครับ เช่นพวกสัญลักษณ์ของเส้น พวกนี้มันเป็นเส้นของพวก node ของ structure เขานะครับ ทีนี้ ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปตรงไอ้ก้อนสีแดงอันนี้แล้วคลิกขวานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีรายการที่เขียนว่า unhide in view นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า unhide ใน element มันเป็นเทาๆ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อกี้ตอนที่เราซ่อนประตูอันนี้เราซ่อนด้วยโหมด category นะครับ เพราะฉะนั้นโหมด category มันถึงจะ active โหมด element มันไม่เกี่ยว เราก็มาคลิกตรง category นะครับ พอเราคลิกตรง category เสร็จ สังเกตดูว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นเทาๆ หมายความว่ามันยกเลิกการซ่อนนั่นเองนะครับ กลับไปโหมด display ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา พอเราออกจากโหมดนี้ให้เรากดที่สัญลักษณ์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์รูปหลอดไฟอีกครั้ง มันจะกลับไปที่ display ปกติ ซึ่งคราวนี้เราก็จะเห็นตัว ประตูมาเหมือนปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการ แสดง ว่าเราจะซ่อนอะไรไม่ซ่อนอะไร อย่างที่ผมบอกเราใช้อยู่ 2 กรณีก็คือใช้ทั้ง ไม่ต้องการเห็นของบางอย่างเกะกะนะครับ หรือแม้กระทั่งการจัดการแสดงผลของวิวนั้นๆ ให้มีเฉพาะคอนเทนต์ที่เราต้องการนะครับ ถัดไปคือการซ่อนชั่วคราว อันนี้เราใช้บ่อยตอนที่เรากำลังทำงานนะครับ แล้วของมันเกะกะบนจอเรา edit ยากนะครับ เราจะใช้วิธีการซ่อนที่เราเรียกว่าเป็น temporary นะครับ hide ผมจะลองทำให้ดู สมมุติว่าแถวๆนี้ ตอนนี้บันไดมันเกะกะผมเหลือเกินนะครับผมจะทำงานแถวๆนี้แล้วบันไดมันเกะกะนะครับ ผมสามารถจะเลือกที่บันได นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่นี่นะครับ มันจะมีรูปแว่นตานะครับ เราคลิกที่รูปแว่นตาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีรายการที่ เขียนว่า isolate category hide category isolate element hide element นี่นะความหมายคืออะไรคำว่า hide ก็คือซ่อนชิ้นที่เราเลือก ชั่วคราว ซ่อนชิ้นที่เราเลือกชั่วคราว ถ้าเรา hide element ก็หมายว่าซ่อนเฉพาะในกรณีนี้ผมเลือกบันไดแต่มันอาจจะมีบันไดอีกหลายตัวในจอ ก็ซ่อนแค่บันไดนี้เราก็เลือก hide element ไป นะครับ ส่วน isolate isolate นี่คือกรณีที่โมเดลเริ่มซับซ้อน แต่เราอยากจะให้ความสนใจเฉพาะชิ้นงานชิ้นนี้ พอเราเลือก isolate ปุ๊บนะครับ ถ้าเราเลือก isolate element หมายความว่าของอย่างอื่นมันจะหายไปจากจอนะครับ แล้วก็ปรากฏเฉพาะข้อมูลที่เราเลือกนะครับมันเราก็สามารถที่จะโฟกัสเฉพาะบาง area ได้ แล้วเราบอก isolate element ออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะลอง isolate element ดู จะสังเกตเห็นว่าอย่างอื่นมันซ่อนไปหมด เห็นไหมฮะ มันซ่อนไปหมด เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากเอากลับไปที่สถานการณ์เดิมนะครับ ให้ไปดูที่ตัวรูปแว่นตาอันนี้นะที่เป็น temporary hide และ isolate เราคลิกมาอีกทีนึงมันจะมีรายการที่เขียนว่า reset temporary hide หรือ isolate นะครับ พอเราเลือกเสร็จมันจะกลับไปที่สถานการณ์เดิม นะครับ โอเค เอาใหม่ คราวนี้ผมจะลองเลือกบันไดตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะเลือก hide element หรือ category ก็ได้ เพอตอนนี้ผมมีบันไดแค่ตัวเดียวในแบบนะครับ พอเราเลือก hide ปุ๊บ สังเกตดูนะครับ ของที่เราเลือกก็จะหายไปนะครับ ในนี้ผมเลือกขั้นบันไดนะครับ ผมลอง undo ไปก่อน ผมจะเลือกทั้งหมดก่อน บันไดทั้งตัว โอเคนะครับ แล้วก็เลือกบอกว่า hide category สังเกตดูนะครับ บันไดก็จะหายไปนะครับ นี้ตัวบันไดหายไปเนี่ย เราก็สามารถจะทำงาน เราจะ hide อย่างอื่นอีกก็ได้นะครับ ผมจะ undo ไปก่อน ยกตัวอย่างเช่น ผมจะ hide ทั้งหมดนี่แหละ ผมสามารถที่เลือกแถวๆนี้ นะครับ แถวๆนี้ แล้วผมก็บอกว่าผมต้องการ hide ตัวบันไดนี่ออกไป เราก็เลือกแว่นตานี่นะครับ แล้วก็เลือก hide element ครับ ทีนี้ผมก็นั่งทำงานบนพื้นที่ตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคอนเทนต์มันเหลือน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเรากลับไปสถานการณ์เดิม เราก็ไปที่รูปแว่นตาตัวนี้แหละ แล้วเราเลือก reset temporary hide ก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้คือการ การซ่อน temporary ซ่อนชั่วคราวนะครับเพื่อวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคือเพื่อให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดก็จะเป็น กระบวนการที่เราใช้ในการทำ selection กับ hide นะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังทดลองเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่ เรื่องเหล่านี้ก็จะเข้ามาวนเวียนอยู่ตลอดเวลาในการ selection filter เรื่องของการซ่อนไม่ซ่อนในกระบวนการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ในคราวหน้าเราก็จะ ไปลงมือเขียนกันจริง ๆ แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ